สวัสดีค่ะ มาแนะนำการพับเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เราจะพับรูปนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ดอกนี้ใช้ความยาว สามสิบ เซนนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะใช้ความยาว สี่สิบ เซนนะคะ ริบบิ้นเส้นใหญ่ความยาว สี่สิบ เซนนะคะ วันนี้ จากนั้น ก็จะทำเหมือนเดิม ตัดปลายออก ไม่ตัดก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ใช้สีชมพูสอง สีขาวสองนะคะ จากนั้นเราก็ทบครึ่ง เริ่มจากสีใดสีหนึ่งก่อนนะคะ เริ่มจากสีชมพูก่อนแล้วกันนะคะ สีชมพูสอดสีขาว สีชมพูทับสีขาว สีขาวสอดสีชมพู ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนำเหรียญมาวาง กด ทับเหรียญไว้ อ่า ก็จะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านหลัง มันจะมีสองเส้น แล้วก็เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งสอด อ่า สีชมพู สีขาว สีชมพู ค่ะ ต่อไปสีขาว อ่าก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อืมต่อไปมุมนะคะสองมุมนี้นะคะ มุมนี้กับมุมนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะแยกออกมานะคะก็คือ เราจะทำให้เส้นหนึ่งเนี่ยมันมี สี่เส้น อ่าจะแยกออกมาเป็นสี่เส้นนะคะก็แสดงว่าเส้นนี้จะมีสี่เส้นอันนี้ก็สี่ สี่เส้นนะคะ สีขาวสี่เส้นสีชมพูสี่เส้นนะคะ อ่าวิธีการทำ จูนก็จะใช้วิธีนี้นะคะอ่าแล้วก็ใช้เข็ม แยก แยกเป็นสองส่วนก่อน นะคะจากนั้นก็ค่อยแยกอีกทีหนึ่ง นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆแยกทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเราจะแยกสองฝั่งนะคะ อ่า อันนี้นะคะเราจะแยกข้างในนี้นะคะ ส่วนปีกด้านซ้ายกับขวาเราจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ อ่าเพื่อนๆแยกเลย ค่ะพอเราแยกเสร็จแล้วนะคะ อืม สีชมพูมีสี่สีขาวมีสี่ใช่ไหมคะ อ่า ด้านบนกับด้านล่างนะคะ ต่อไปให้เรา มันมันจะอ่าเส้นแรกนะคะก็คือคู่นี้นะคะสีแดงกับสีชมพูนะคะสีอ่าสีเอ้ยไม่ใช่ สีขาวกับสีชมพูนะคะสีชมพู อ่าสีขาวจะทับสีชมพูแบบนี้นะคะ ขาวทับสีชมพูนะคะ สีชมพูทับสีขาว ขวามือนะคะ อ่า ต่อไปซ้ายมือสีขาว สีขาวเส้นที่สองอยู่ใต้สีชมพู ทับสีชมพู แบบนี้ นะคะมันจะไขว้กันแบบนี้นะคะ มันจะขัดกันแบบนี้ อ่าต่อไปสีอ่าสีชมพูด้านนี้นะคะ ชมพูมันจะอยู่ใต้สีขาวนะคะแล้วก็จะทับสีขาวเส้นนี้ ต่อไปด้านซ้ายมือ สีขาว เส้นนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ ทับสีชมพู อยู่ใต้สีชมพู แล้วก็ทับสีชมพูอีกทีหนึ่ง อ่า ด้านละสามเส้น ต่อไปขวามือสีชมพูเส้นสุดท้ายนะคะ อ่า สีชมพูเส้นสุดท้าย เราจะทับสีขาว อยู่ใต้สีขาว แล้วก็จะทับสีขาวอีก อ่า สีขาวฝั่งซ้ายมือนะคะ อ่า มันจะอยู่ใต้ อยู่ใต้สีชมพู ทับสีชมพู อยู่ใต้สีชมพู แล้วก็จะทับสีชมพู แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปให้เรากดลงนะคะ ก็คือดึงมันลงนะคะ แบบนี้นะคะ สีขาวนะคะ มันจะมาอยู่กับสีขาวฝั่งที่เราไม่ได้แบ่งมันนะคะ อ่า ส่วนสีชมพูก็จะอยู่กับสีชมพูแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆดึง ดึงให้มันพอจะสวยงามนะคะ อ่า แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็เอาสกอตเทปนะคะ มาแปะไว้ก่อนนะคะ พอดีสกอตเทปหมดนะคะ อ่า ก็เลยใช้แม็ก พอเราทำด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำด้านนี้เหมือนกันเลย อ่า ทำเหมือนกัน ค่ะ ก็คือสีขาวทับสีชมพูนะคะ สีชมพู ทับสีขาว ฝั่งซ้ายมือ สีขาว อ่า สีขาวอยู่ใต้สีชมพู แล้วก็ทับสีชมพู สีชมพูฝั่งขวา อ่า อยู่ใต้สีขาว ทับสีขาว สีขาว อ่า สีขาวทับสีชมพู อยู่ใต้สีชมพูแล้วก็ทับสีชมพู สีชมพูฝั่งขวามือเส้นสุดท้ายนะคะ ทับสี อ่า ทับสีขาว อยู่ใต้สีขาวแล้วก็ทับสีขาว สีขาวเส้นสุดท้ายอยู่ใต้สีชมพูทับสีขาว เอ้ย อยู่ใต้สีชมพูทับสีชมพู อยู่ใต้สีชมพูแล้วก็ทับสีชมพู ค่ะ เราก็จะได้มา มันก็จะมาไขว้กันแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นนะคะ สีขาวกับสีชมพูนะคะ เราก็จะเอา คือสีขาวมันก็จะตรงกับสีขาวของมันนะคะ สีชมพูก็จะตรงกับสีชมพูของมันนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ อืม ค่ะ ต่อไปนะคะ สีชมพูนะคะ ฝั่งนี้ เราก็เอาสกอตเทปมาแปะไว้ก่อน อ่า เอาสกอตเทปมาแปะไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะดูสีขาวนะคะ สีขาวที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ อ่า เราจะเริ่มจากเส้นแรกนะคะ เส้นแรกก็คือเส้นที่อยู่ในสุดนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ อ่า เส้นนี้นะคะ เส้นสีขาวเส้นนี้นะคะ เราก็จะสอดแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ สีขาวเส้นนี้นะคะ มันจะทับสีชมพู อยู่ใต้สีชมพู ทับสีชมพู แล้วก็จะอยู่ใต้สีชมพูแบบนี้นะคะ อ่า สีขาวเส้นแรกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราทำทั้ง ทั้งหมดเลย ทำทุกเส้นเลย อ่า ต่อไปสีขาวเส้นนี้นะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เส้นที่สอง มันจะทับสีชมพู อ่า แล้วก็อยู่ใต้สีชมพู แล้วก็ทับสีชมพู อยู่ใต้สีชมพูแบบนี้ อ่า ต่อไปสี สีขาวเส้นนี้นะคะ เส้นที่สองกับเส้นที่สี่ อ่า เส้นสุดท้าย อืม อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำสีขาวเหมือนกัน อ่า สีขาวก็จะทำเหมือนกัน อ่า สีขาวก็จะทำเหมือนกันนะคะ อ่า เพื่อนๆทำไปก่อนนะคะ ค่ะ สีขาวเราทำหมดแล้วนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็จะดึงทุกเส้นนะคะ ดึงให้มันแน่นขึ้นนะคะ อ่า ดึงให้มันแน่นขึ้น ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัด ตัดปลายริบบิ้นออก อ่า ประมาณนี้นะคะ ตัดสีขาวก่อนแล้วกันนะคะ อ่า พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาสอด ด้านหลังเรานะคะ มันจะมีให้สอดอยู่แล้วนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ อ่า เราก็สอดเข้าไปเลยใครต้องการให้มันโป่งๆก็ไม่ต้องดึงแรงนะคะ อ่า ค่ะ ได้แล้วสีขาวนะคะ ต่อไปสีชมพูเราก็จะตัดเหมือนกันนะคะ ก็คือแกะออก ค่ะ สีชมพูตัดเหมือนกัน ค่ะ พอเราตัดสีชมพูเสร็จแล้ว เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเก็บ เก็บปลายริบบิ้น เก็บทั้งสองด้านเลย อ่าค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ อ่า ถ้าใครที่อยากให้มันแน่นนะคะ เราก็ดึงนะคะ ดึงสี อ่า ดึงทุกเส้นเลยค่ะ ให้มัน ให้มันแน่นๆนะคะ ดึงแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าใครที่อยากให้มันอุ้มๆแบบนี้นะคะ เราก็ ไม่ต้องดึงแรงมากนะคะ ส่วนปลายเวลาเราตัดก็คือให้มันยาวอีกนิดนึงนะคะ อ่า ต่อไปสองด้านนี้นะคะ เราแค่ อ่า เก็บนะคะ แบบนี้นะคะ สีชมพูทับสีขาว แบบนี้นะคะ ทำทั้งสองด้านนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็วาง วางทับเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า สีขาวกับสีชมพูมันจะขนานกันนะคะ อืม โอเค ให้มันอยู่กึ่งกลาง จากนั้นเราก็เอาแม็กมาแม็ก ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนการตกแต่งก็แล้วแต่เราเลย สีขาวสองเส้นนี้นะคะ อ่า ค่ะ ตัดเฉียง จากนั้น ที่เหลือนะคะ เราก็แบ่งครึ่ง สีชมพูนะคะ ทั้งสองด้าน อ่า นะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นสี อ่า เส้นข้างซ้ายนะคะ อ่า ข้างซ้ายนะคะ มาม้วน ใช้อะไรม้วนก็ได้ค่ะ อ่า ก็มาม้วน แล้วแต่ว่าเราจะตกแต่งมันแบบไหน อ่า ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดนะคะ มันอยู่ที่การตกแต่งเราว่าเราต้องการที่จะตกแต่งแบบไหน อ่า ได้แล้วนะคะ ส่วนสีชมพูเส้นนี้ อ่า เราจะตกแต่งยังไงก็ได้ ค่ะ แบบนี้ก็ได้ อืม ค่ะ ได้แล้วค่ะ มันจะอยู่ที่การตกแต่งของเรานะคะ อ่า อย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็แค่ใช้เข็มนะคะ อ่า มาทำมันนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า วิธีการทำเหมือนกันหมดเลย ค่ะ อันนี้จะแน่นนะคะ อืม แต่อันนี้ไม่แน่นนะคะ ชอบแบบไหนก็ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ